สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นกิจกรรมตัวนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นกิจกรรมชุดนอนนั่นเองนะคะทุกคน กิจกรรมนี้นะคะ ก็มาตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาถึงวันที่ 30 พฤษภานะคะ
เว็บ Nooker Zone รับเติมเพชรเพียงใช้ UID และมีรหัส Free Fire ขายในราคาถูก สนใจเข้าลิงก์เพจใต้คลิปได้เลย Nooker Zone จดทะเบียนการค้าแล้ว
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะคะ ที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะ มาแบบ รังผึ้งนั่นเองนะคะ ใช้ โทเค็นสีเหลืองตัวนี้ในการแลกนะคะ สุ่มรอบแรกเนี่ยลดไป 33% นะคะ เดี๋ยวขอสุ่มรอบเดียวก่อน 10 เพชรไป ในตู้นี้นะคะ ก็จะมีชุดนอนใหม่ตัวนี้นะคะ นี่ อันนี้เหมือนจะมาครั้งแรกในงานเกมนะ ถ้าแบบไปงานเกมน่าจะได้ฟรีมานะคะ ใครที่ไปงานเกมอะ ใช้ 219 โทเค็นนะคะ ในการแลก แล้วก็จะมีชุดผู้หญิงตัวนี้ 109 โทเค็นนะคะ เป็นชุดนอนวัวนะคะทุกคน แล้วก็จะมีชุดนี้ แต่ว่าเรามีแล้วนะ เป็นชุดนอนแบบว่าหมีแพนด้านะคะนี่ อันนี้เรามีแล้วนะ แล้วก็จะมี กระเป๋านะคะ กระเป๋าเป็ดนะคะทุกคน อุ้ยเปลี่ยนได้ด้วย ไม่อยากได้กระเป๋าอ่ะ ทุกคนวันนี้เราเอากระเป๋าดีกว่า 89 โทเค็นนะคะ แล้วก็จะมี skin เป็ดตัวนี้ใช้ 59 แล้วก็กล่องดวงใจใช้ 39 โทเค็นนะ แล้วก็จะมี skin ปืนตัวนี้เป็น skin ปืนพาราฟาวนะคะ ทุกคนใช้ 119 โทเค็น เดี๋ยววันนี้น่าจะเอาอันนี้นะคะ เดี๋ยวขอไปสุ่มก่อน อันนี้ 100 เพชร เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้จะมีอะไรออกก่อนหรือเปล่านะคะทุกคน ที่อยากได้คือ 89 โทเค็น โอเคไป ช่วงนี้จะดวงดีหรือเปล่าวะ หรือว่าดวงหมดไปแล้ว รู้สึกว่าเหมือนแบบดวงหมดไปแล้วอะทุกคน โหตู้นี้ไม่เอ้ย โอเคก็มีออกบ้างนะคะ มีออกแบบ อันนี้เป็นกล่องดวงใจนะ แต่ถ้าออกอันนี้จะดีกว่านะคะทุกคน ไม่ก็ชุดไปเลยอะไรเงี้ย อีกนิดนึงจะครบแล้วนะคะ 83ครบหรือยังอ่ะ ยังไม่ครบเอาทีละรอบแล้วกันเนาะ 83 84 อันนี้น่าจะรอบสุดท้ายจริงๆแล้วนะคะทุกคน ไป โอเค ครบแล้วนะคะทุกคนนี่ เราจะเป็นกระเป๋าตัวนี้แล้วกันนะคะทุกคน เคแรกไปเลย วันนี้ของที่ออกในตู้ออกไม่เยอะนะคะทุกคนออกมานิดเดียวเองนะ ออกแค่อันนี้กับอันนี้นะคะ ถ้าออกอันนี้จะแบบดีใจกว่านี้นะ ไม่ก็ชุดอะไรอย่างนี้ แต่วันนี้คือดวงไม่ค่อยดีไง ตอนแรกเรามีเพชรอยู่ 2,000 ประมาณ 2,000 เพชรนะคะทุกคน ตอนนี้เหลือ 1,400 ก็หมดไป 600 เพชรนะคะ วันนี้เราหมดไป 600 เพชรได้ กล่องดวงใจ ได้ร่มชูชีพ แล้วก็ได้กระเป๋ามานะ 600 เพชร ก็โอเคนะคะทุกคน แล้วก็จะมีกิจกรรมตัวนี้นะ เป็นกิจกรรมหมัดนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ทำคลิปนะ เพราะว่าเราไม่ว่างเลยนะ เอาจริงๆก็คือไม่ได้อยากได้ด้วยนะคะทุกคน คือเรามีหมัดแล้ว แล้วก็ มันน่าจะหมดเยอะนะ แล้วเราไม่ค่อยมีเพชร ไม่ค่อยมี เงินสักเท่าไหร่นะคะทุกคนในการจะมาสุ่มให้ทุกคนดูแบบให้ครบทุกกิจกรรมอะไรเงี้ยมันทำไม่ได้นะ เพราะว่าในเพชรที่เราแบบมีเราก็ใช้เงินเติมนะ เราไม่ได้แบบได้ฟรีมานะคะ คือไม่ใช่ creator อะ คือเราไม่ใช่ creator Free Fire ไง ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย